สวัสดีครับผม แม่พี่น้องครับ มื้อนี้ครับมาลงป่าครับมื้อนี้ครับ ลงป่า พาพี่พี่น้องมาเบิ่งครับ กำลัง ดึงหญ้าขึ้นครับผม บรรยากาศครับผม รอคล้องแถวบ้านครับ ผักตบชวาครับ
เก็บแห้งมันยาก
ดึงผักออกเรียบร้อยแล้วครับผักดึงผักไก่แล้วแล้วครับผม ครับทีมงานครับสี่หาคนครับผมทีมงานครับ ทีมงาน ฝากที่ตามช่องกันด้วยครับผม บ่าวหน่อง Channel ครับ
เนี่ยหาเย
เป็นเออ
หาเยเนี่ยบอก
เป็นทริปแรกเลยครับทริปแรกเลยนะครับที่ลง YouTube ครับผม ฝากติดตามไปด้วยครับเหมือนครับ จากทีมงานเขาครับ เดี๋ยวลุงก่อนครับ ดำอยู่นะครับ ไงลุงก้อน มีตัวขึ้นไหม เหรอ นาลึกอยู่ ทีมงานเยอะอยู่ครับ ได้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 การนะครับบรรยากาศนะครับ พี่มาหนองมาชมครับผมบ่าวหนิงลงน้ำครับผม บ่าวหนิงมือเซียนเท่าครับ
เต็มไปไหม ไปเต็มไป
ไปดิเสียม เสียมช่วยป๋าหน่อย ป๋าไม่ไหวแล้ว
เหลือก้อนเดียวเอง
อืม เออก็ลงไปดึงไปลงไป กวนน้ำกวนน้ำให้มันขุ่นแล้วก็เดี๋ยวปลามันขึ้นแล้ว อืม แล้วมากับเสียบัตรครับอันนี้ ครับ มากับเสียกบครับอันนี้โอ้โหได้ปลาหืม ปลาซิวครับ พี่น้อง ติดด่างครับ ติดมองครับปลาซิว
เนี่ยโอ้
เทียบเลยครับ
ฟัน
หมาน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 ครับ หมานเลย อ่ะมาได้ปะ ถอนเหรอ เอาสักนิดนึงแก้หนาวไปเรา กระดกได้กินเหล้าไงกินเหล้าให้อร่อยอ่ะให้โลกจำกินยังไง
ไม่เยดา
เอาละครับแบบทีมงานครับผม ทีมงานเหล่าขาวครับ หาปลาครับมื้อนี้ครับ ถ้าเบิ่งผลงานครับถ้าเบิ่งผลงานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับ มือแหเฮาก็มีครับสองสามคนเวลามือแหเฮาครับเวลาเสือดำเวลาครับมือแหของแท้ครับนะ เออเสือดำ มือแหเฮา
ไปเสียมเดี๋ยวขึ้นจะเร็วลงอ่ะ
ครับ
ดึงฝั่งนู้นน่ะตรงน้ำไม่ลึกอ่ะ
มาครับโอ้โหปลาซิวครับ เดี๋ยวอยู่ อย่าให้ถึงมือตะบัดนะอย่าให้ถึงมือตะบัดนะ
ตบเลยอย่างเงี้ย
อืมเนี่ย
ยาว
เรามาให้กำลังใจ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
กินเบียร์ยังไม่ถึงสองทึกเลย
ช่วยกัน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  โอ้โหเนี่ยก้อยปลาซิวนี่สุดยอดแล้วนะครับพี่เนี่ย
ไปดิก้อยปฏิวิยะเยอะ ปลดไม่ไหวแล้ว
ขี่รถไปเอาถุงเอานี่มาเครื่องปรุงมาดีกว่ามั้ง
เออ นู่นหรอออนเซ็ตหมดเลย
ปลาซิวนะ
ดังนะ
เอาปลาซิวก่อนแล้วเรา
เดี๋ยวเดียวเนี่ย
เอาปลาซิวก่อนนะ
ถึงแต่เดี๋ยวเดียวเนี่ยปลดไม่ไหว
พอได้อยู่ครับมื้อนี้ครับคือยังพันได้ว่านแหครับ แต่ว่าเอาม่องไปใส่ปลาซิวครับเอาเอาปลาซิว นี่โตยังไงครับผม เกือบทำนี่ก้อยไปแล้ว ปลดบ่ไหวนะครับ เดี๋ยวซอยทีมงานปลดปลาก่อนครับจังหน่อย กดปุ๊บ ตัวเลขจะวิ่งใช่ไหมนี่คือ อันนี้แล้ว
ปล่อยกล้องนะ
ครับผมบอกบอกวิธีลูกพี่ ไลฟ์สดเนี้ยก็ไลฟ์ไปเรื่อยพูดไปก็ได้เวลาหยุดแล้วก็กดตรงนี้
ลงครับเราครับ หาปลากันเร็ว
เซมเซมขี่รถไปเอามีดไปไม่มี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 เยอะแยะ
อ๋อมีเยอะแยะ
ผมมาสาม
ลงไปบัส นี่กำลังเออล้างให้สดเลย
ต้องไปพี่ต้องไปพอต้องไปก่อนเดี๋ยวยาว
กลักดังครับ ปลาตัวใหญ่ๆ ตึมตึมตึม กบครับกบ
น่าจะเป็นแหตั้งเยอะแห
แบบ
นั่นก็หี
มันทอออกมาเป็น เหลี่ยมแล้วก็มา
หีเน่าแล้วเน่า
เออมันจับมาประกบแล้วลอยไฟไปไฟมาไปไปมาสังเกตด้วย
ทีมงานครับผม
นั่งไว้หี
เพิ่งเสร็จครับเอาหญ้าขึ้นเสร็จเมื่อกี้นี้ครับผม
ฮัลโหล
ครับ พี่ดำครับประจำหมู่บ้านของเราครับวันนี้ครับ ทีมงานหากินครับ ทีมงานลอกผักตบชวาครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวรออย่างเดียวครับผมตอนนี้ ผักตบชวาขึ้นหมดแล้วครับ
งบประมาณงบประมาณมันน้อยเลยเลยเลย
เออครับได้ประมาณแค่นี้นะครับ นี่ครับ ระยะนี้พอดีครับผม ล้าเลยครับพี่น้อง
แต่แน่น
ครับเตียนแล้วครับเดี๋ยวรอจังหวะลงครับผม
ทีแรกดูกำลัง
นี่ครับทีมงานเราครับ
คนเอาแค่นี้แล้ว
ไปเรื่อยครับทีมงานเราครับ ล้าเลยครับพี่น้อง
เออดีได้ลูกตึงว่ามาคนเออได้มาครึ่งนึงค่อยทั่ว
คลิปวันนี้คือหาปลาครับคลองหมู่บ้านนะครับผม หาปลาของหมู่บ้าน ล้าครับผม
นะ